วันนี้รัฐมนตรีที่จะลงพื้นที่นะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายก
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีรัฐมนตรีลงไปในพื้นที่แล้ว ทั้งรัฐมนตรีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
อืม
ทั้งรัฐมนตรีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ลงพื้นที่จะนะจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่น้ำท่วมทั้งสิบสี่ตำบลครับ เมื่อวานนี้ก็ไปเดินนะ พูดคุยให้กำลังใจนะพี่น้องประชาชนนะ
ค่ะ
นะแล้วก็นำสิ่งของเครื่องใช้นะนำไปมอบให้นะครับ นะครับ นะก็ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็เน้นย้ำว่าวันที่พี่น้องตกทุกข์ได้ยากเราไม่ทิ้งกัน แต่แล้วทางปกครองตอนนี้ก็เร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็การเยียวยาก็จะมาถึงในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ
ค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ไปที่จังหวัดสงขลาแล้วค่ะ